เป็นหมู่บ้าน ชาวเผ่าม้งเนาะ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเฮือนหลังใหญ่ๆเลย พระเจ้าก็ที่มีเศรษฐกิจดีเนาะเพราะว่ารายได้จากการค้าการขายของ ให้นักท่องเที่ยว สวัสดีครับ ลุงพรออนไลน์เนาะ วันนี้ลุงพรพามาเที่ยวอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนาะ ภูหินร่อง เนาะ เที่ยวอยู่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนาะซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรเนาะ แต่ว่าลุงพรก็บ่เคยมาจากเที่ยเนาะ สิมีหม่องเที่ยวหม่องเบิ่งแบบใดนั่นก็ติดตามไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ลุงพรพาไปเที่ยว กับหลานๆมื้อนี้ ให้หลานสาวยิงว่าเป็นนางเอก ประจำช่อง <laughs> ตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่22เนาะ22องศา สิหนาวๆจักหน่อย จังใดก็อย่าลืมนะครับซอยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ซอยลุงพรนำเนี่ยครับผม บริเวณ
พวกน้ำพวกอย่างมาถึง รถมันอยู่ข้างล่างอีก3 คิว มองลงไปซื้อ
มาถึงสถานที่จอดรถ เนาะแต่ว่า ตอนนี้สิได้ ต่อรถสองแถวขึ้นไปอีกเที่ยนึงเนาะเอารถจอดไว้แล้วก็สิได้ นั่งรถสองแถวขึ้นไปเที่ยว เนาะ คอยติดตามไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิมีอีหยังให้เบิ่งให้ชมเนี่ยเนาะ นี่เป็นถนนขึ้นไป นี่ทางขึ้นมา จากจุด เก็บเงินเนาะ ค่าตั๋วค่าบัตรขึ้นมาโอ้ยไกลเนาะทาง ขึ้นมานี่ โค้งงอไหลเลี้ยวไหลคดเนาะ ขึ้นไปอีกนี่ก็จักสิประมาณจัก กิโลก็บ่รู้เนาะ ก็ คอยติดตามไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมีหยังเป็นตาน่าเบิ่งน่าชมแน่ กำลัง ต่อรถสองแถวขึ้นไป ยังอีกไกลปานใดเข้าไป
15 โลครับ
15 โล
ครับ
โอ้15 กิโลเนาะ
ทางดี7 กิโลนอกนั้นเป็นทาง หินคุกทาง
อ๋อ
โหดหน่อยนึง
ทางลาดยาง7 กิโล ต่อไปเป็นทางหินคุก นักท่องเที่ยวหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับหลายพรุ่งนี้ไหมหรือว่า
โอ้ย
พรุ่งนี้ก็อีกได้หลาย
มื้อนี้ วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะเสาร์อาทิตย์หลาย
ครับ วันธรรมดาก็ยัง เที่ยวละสองรอบ
โอ
คันละสองรอบส้องรอบอยู่เลย
มื้อนี้ได้จักเที่ยวแล้วมื้อนี้
ผมเพิ่งทำงานเสร็จไงผมก็เลยได้รอบสอง
อ๋อ
เราวิ่งรอบสามกันแล้ว
อ๋อรอบสอง
ที่ซื้อของกินบ่จ้า
บนพุ่นบ่มีเลยครับ
บน
อุ้ยแต่น้ำก็ได้
15 กิโล
เพราะมันเป็นแค่ต้นน้ำชั้นเอเขาเลยบอกให้ขายของให้อะไร
โอ
ทางดี้เขายังไม่ทำเลยครับ
ขึ้นลงตลอดเลยเนาะคน
ครับ
เป็นจังซี่ตลอดเลยบ่
จะเป็นช่วงนี้ครับช่วงดอกไม้บานครับ
โอ้ มันมีดอกไม้เบิ่งบ่อยู่ทั้งเทิง
มีแต่นางพญานะครับ
นี่ดอกสีชมพูนี่บ่
กับเนี่ยข้างทางเนี่ยแม่นหมดเลยครับ
โอ้นี่มัน อยู่เทิงคนสิหลาย
ครับ นี่มันเพิ่งได้4 ปีมันต้นยังน้อยอยู่ครับ
โอ้
อายุครบ5 ปีขึ้นไปมันถึงอีดอกอี แล้วก็ปีนี้อากาศบ่เย็นนะครับ
นี่บ่เย็น
ครับตามหลักต้องเลขตัวเดียว
โอ้แต่ตอนนี้22ก็ยังหนาวอยู่เนาะ
บ่หนาวแล้ว
ต้องใส่เสื้อกันหนาว ปกตินี่เลขตัวเดียว
ครับ6 7 8 6 7 8อยู่นู่นนะครับ
โอ้ 6 7 8 องศา
บางทีก็ 2 3ก็มีครับ
ปีนี้ถึงยักเทียบไป
บอครับตามสุดแค่11
ปีเนี้ย โอ้ แต่ว่าช่วงนี้ก็หนาวนี่ล่ะ
บ่เท่าไหร่ครับ มีเมื่อวานได้ 11นะ
บ่ ปกติตามพื้นราบเฮาก็หนาวอยู่แล้วนะแต่ว่าขึ้นมานี่ก็11ก็ถึงว่าบ่ถึงจุดหนาวเทียเนาะ
ยังครับ
ยังบ่ถึง78
ครับ แม่คันนิ้งยังไม่เคยลงเลยครับ
โอ้เคยมีแม่คะนิ่งลงติ
กับทุกปีแม่คันนิ้งลงครับ
คะนิ่งลง เคยถึง1 ถึง 2 องศาจักเทียบ่
เคยครับ
เคยมีอยู่
ศูนย์ ถึงก็เกือบลบครับ
เกียบลบเลย
ครับ
โอ้เสือลบเฮ็ดจังไดเนาะ
น้ำตักใส่ขันมาวางไว้นอกชายคาบ้านนะเป็นฝ้าคือเอาใส่ห้องฟิตนะครับ
เออ เออเป็นแผ่นเลยติ
ครับ
ภูหินร่องกล้านี่มันมีประวัติมาจังไดเนาะ
เมื่อก่อนเป็นพื้นที่สู้รบกันครับระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์กับทหารรัฐบาลไทย
โอ้เป็นที่อยู่ของคอมมิวนิสต์บ่
ครับ
โอ้
คือตั้งความคิด กัน หรือพอรุ่นมารุ่นหลังที่ว่าจอมพล สฤษดิ์บอกว่าฝิ่นเป็นสิ่งเสพติดนะเลยหมู่ทหารขึ้นมาทำลายฝิ่น มันก็เลยบอกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของเขาไงพวกชาวเขาเขาปลูกฝิ่นกัน
เออ โอ้
มันก็เลยเกิดขัดแย้งกันตั้งแต่พุ่นมา
ความคิดขัดแย้งกันก็ได้ต่อสู้กันได้บ่
ครับ ครับ
โอ้ บัดนี้คอมมิวนิสต์นี่ มาตั้งฐานทัพอยู่เทิงนี่บ่
ครับ เนี่ยใครในเขตนี้ทั้งหมดนะครับถ้าใครที่มา เข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยต้องส่งขึ้นมาพี่ก่อน
โอ
ส่งมาฝึก้การใช้อาวุธการอะไรต่างๆครับ
โอ้เป็นสถานที่ฝึก ใช้อาวุธ
ใช่ทุกอย่างการดำรงชีพในป่าการสู้รบเอายังไง
เออ เป็นโรงเรียน
ของ
ฝึกสอนบ่
โรงเรียนฝึกสอนของทหาร
โอ
คอมมิวนิสต์เก่าครั้บ
เรียนฝึกสอนของ
เนี่ยข้างหน้าเราได้ถึงนะครับ
ก็จะถึงแล้ว
ครับ
บ่เคยมาจักเที่ยแล้วก็มานี่ล่ะ
บ้านอยู่ตรงไหนนะครับ
มาจากหนองบัวลำภู
อ๋อ ก็บ่ไกลเท่าไหร่
บ่ไกลแต่บ่เคยมา
ครับ บางคนนี่อยู่แถวไกลๆยังบ่เคยขึ้นมาก็มีครับ
บ่
เพราะมีแต่ภูเคยขึ้นแต่ภูแล้วมาดูอะไรมัน
เออเขาอยู่กับผู้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วมีหยังเบิ่งแน่ล่ะอยู่เทิงมัน
อย่างนี้ก็มีประวัติศาสตร์ก็ มีโรงเรียนการเมืองการทหารนี่ แล้วก็ สุสานนักรบอะไรเงี้ยครับ
โอ้
ธรรมชาติก็ลานหินแตกลานหินปุ่มผาชูธงอย่างเงี้ยครับ
โอ้
แต่เขาต้องใช้เวลาเดินนะมีอยู่บน
แต่อัน ร่องรอยของการ เป็นอยู่ของอันพวกคอมมิวนิสต์นี่ยังมีบ่
มีอยู่ครับ
ยังมีอยู่
เนี่ย
โอ้
ยัง อำนาจรัฐเนี่ย ที่จุดนั้นจะใช้เดินไกลได้3 กิโลไกล200
อืม
เมตร ตรงนั้นเป็นวงกลมเลยเดินเข้าลานหินปุ่มผาชูธง แล้วก็เป็นสำนักอำนาจรัฐคือเมื่อก่อน มีการตัดสินคดีความอะไรภายในพรรคเขา
อ๋อ
มีคุกมีอะไรอยู่ในนั้นนะครับ
อืม มีบ้านมีหยังยังหลงเหลืออยู่บ่
ครับ มีอยู่ครับ
อ๋อ นี่ก็ คุณลุงเนาะเพิ่นให้ความรู้
เนี่ยโรงเรียนการเมืองการทหารข้างหน้านี่
โอ้ เนี่ย มีหลายที่อยู่บ่
มีหลายจุดครับ
โอ้นี่ เราต้องลงรถนี่แม่นบ่
บอครับนี่ผาจะขึ้นพุ้นอย่างเดียวครับ ถ้าอีมาเที่ยวแถวนี้ให้เอารถมาเองครับ
โอ
มีของกิน้ คือว่าซื้อเอาของ
ถ้าขึ้นไปไกลก็คือต้องนั่งรถสองแถวนี่
ครับ
มัน ซื้อก็ซื้ออยู่นี่เลย
นี่ก็มีอาหารการกินเนาะ มาขายอยู่นี่หลาย เป็น จุดอีกจุดหนึ่งนะสำหรับผู้ที่
นะครับโรงเรียนการเมืองการทหาร ความเลยนะครับมีบ้านเป็นหลังๆ
หรือว่า ซุ่มเข้ามาใน ระบอบคอมมิวนิสต์นี่สิมาเรียนอยู่นี่
ครับมาเรียนนี่ก่อน
โอ้ก็มีบ้านเขาอยู่ตอนนั้นเนาะ
ครับมีบ้านเป็นหลังเป็นหลัง
อ๋อบ้าน กังหันน้ำ
นี่ก็กังหันน้ำคือใช้ พลังงานน้ำมาตำข้าวกับเอามา ดันไดให้เอาไฟไปใช้ในการผ่าตัด
โอ
ในการ
้
โรงพิมพ์โรงอะไรต่างๆของเขา
เอาน้ำเป็นพลังงาน
ครับ ต้องมาอยู่เนี่ยเพราะว่าจบวิศวะจบอะไรทั้งนั้นนะครับ
โอ้พวกเรียนสูง
นักศึกษานะครับ ที่16 ตุลา14 ตุลาต่างๆนะครับ
โอ้สมัยนั้นเพิ่นบ่
ครับ
บอกตัวนั้นนักศึกษาออกมาหลายนี่เนาะช่วงนี้
เพราะไอ้นี่เริ่ม มีการ สู้รบเสียงปืนแตกแต่ปี 11นะครับ11 นายก
ปี 2511บ่
ครับ
โอ้
แล้วก็เลิก รบปี15ไอ้25 14 ปี
ปี 25 โอ้
นั่งขัวในคามคิดโหดคนงามอยู่ข้างกองไฟ เจ้าหนีลงไปไทยเพลิดเพลินแสงไฟตามเทคตามบาร์ ไปลงฟ้องเบียร์ของอาเซียชุ่มชำราเด็กผ่อนคอนอายนอนภาวะทราบข่าวการดาน้องเสิร์ฟอาหาร
นี่เป็นจุดพักรถเลย
กำในมะขามแฟนคอยมายาม
เป็นจุดจอดของ
รถส่วนตัวเขาเจ้าบ่
ฮักมนุยปุยข้างกองไฟมีเพียงเจ้าทุยก่อนเราเคยคุยกันมาเนิ่นนาน
ใช่ครับ
ไปเห็นแสงสีลืมเบิดดีไรนาสายทานลืมปั่นเข่าบายมะขามหวานหล่อนในใส่จานคั่วกินยามแลง ก่อนเจ้าอยู่นา ขาเป็นหังกาไอ้ท่ายาให้ บัดนี้ลงไปไทย เป็นสาวรุ่นใหม่ท่าปากแดงแดง อยู่กทม มีอาเซียรับส่งเช้าแรงเสิร์ฟอาหารอยู่แถวดินแดงกีฬาคำแพงลืมแฟนเคยคุย หัวในมะขามกินให้คนยามสมทุกข์สมยากกำในขามหวานเข้าใส่ปากแฟนข่อยมาจากเหลือเพียงเจ้า ทุย ป่านนี้เขาหนอ ดื่มเบียร์สะอุกสะอุยหลงฟองเบียร์มีเสียนั่งคุยถ้าแป้งมือลุยลืมหอดในขา หัวในมะขามกินให้คนยามสมทุกข์สมยากกำในขามหวานเข้าใส่ปากแฟนข่อยมาจากเหลือเพียงเจ้า
บ่แม่นติดแต่ทั้งหน้าเนาะทั้งหลังก็ติดคือกัน
ทุย ป่านนี้เขาหนอ ดื่มเบียร์สะอุกสะอุยหลงฟองเบียร์นี่เสียนั่งคุยถ้าแป้งมือลุยลืมหอดใน ขา
<laughs> โอ้ถนนนี่อันตรายอยู่ ถนนขึ้นเขาแล้วมารถติดอีก เป็นหมู่บ้าน ชาวเผ่าม้งเนาะ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเรือนหลังใหญ่ๆเลย พระเจ้าก็สิมีเศรษฐกิจดีเนาะเพราะว่ารายได้จากการค้าการขายของ ให้นักท่องเที่ยว ก็สิมี รายได้ที่ดีพอสมควร อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งของหมู่บ้านเนาะ
กว่าจะได้กลับ
ติดไปเรื่อยๆรถ ขยับขยับขึ้นไปเทียหน่อย เป็นเนินสูง โอ้ทั้งคนผ่านไปผ่านมาทั้งรถสวนกันหลาย ผู้บ่ชำนาญรถนี่บ่ต้องเอาขึ้นมา ขับรถบ่เก่ง เพราะว่ารถติดอยู่เนินสั้นๆแล้วออกรถนี่โอ้ย ท่านผู้บ่เก่งบ่ชำนาญนี่คือต้องถอยเป็นส้นหมู่ข้างหลังอีก อันนี้เป็น ร้านค้าของชาวเผ่าม้งเนาะ ขายกระเป๋า ขายชุดประจำของชาวเผ่าม้งแหล้วเนาะ แล้วก็มีสินค้าพวกการเกษตร มักน้ำมักอื้อต้น นี่ดอกหยังขายกับบรูเนาะ
ดอกกระดาษ
ดอกกระดาษ เป็นดอกไม้ประดิษฐ์
หม้อครับเป็นดอกไม้
ดอกไม้แท้ๆนี่บ่ โอ้ เป็นตลาดโอ้บัวหิมะกันนี่ รถติดเป็นระยะระยะโอ้ย เอา ออกไปทางนี้
ครับ ครับ
นี่ ทางลาดยางเบิดแล้ว ต่อไปเป็นหิน ทางหิน
เพิ่งไปละเนี่ยตา
บ่เพิ่ง
ยังบ่เคยทางเลยบ่
ประมาณ
เครื่องแล้วครับ8 โล
7 โล8 โล
ครับ
เรียนสะดวกนี่หรอวะ
ครับผมก็ติดแล้วก็ไปได้เรื่อยๆครับบ่ยาก
บ่ติดดอกว่าบัดน่ะ
บ่ติดแล้วครับ
จะไปพ้อกันที่พุ่นเลย อ้าว ฮอดแล้วบัดน่ะจุดหมายปลายทาง จุดสูงสุด ของ ภูหินร่องกล้าเนาะโอ้ยังมีขึ้นไปอีกอยู่ เบิ่งชมวิวทิวทัศน์พี่น้องเลย โอ้หนาวอยู่เนาะขึ้นมาถึงพี่หนาวหนาวก็อยู่ลุ่มอีก โอ้อันนั้นเป็นหมู่บ้านไสเนาะนี่เนาะหรือว่าบ้านที่ผ่านมาเมื่อกี้ มีนักท่องเที่ยวหลายหลายเนาะมา เที่ยวกันเมื่อนี้ รถแน่นรถติดเนาะพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆลงเรื่อยๆ
ไปหาตาไป
เป็นไงยิ่งว่าหนาวไหม
ไม่หนาว
อ๋อยังไม่หนาวอีกเหรอ มีรถมาส่งนักท่องเที่ยว มีรถสองแถวรับส่งอยู่นี่200กว่าคันเนาะเพิ่นว่าขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวนี้นะ เอายังมีทางต่อขึ้นไปอีกอยู่ทางพุ่น ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาไปเที่ยวจุดใดแน่เนาะ
ถ้าไม่เข้าก็ไปนอนที่เขาค้ออีก
โอ้หนาวหนาวเลยเห็นไหมพี่
ต้องทำให้ดีหน่อยใส่
ไปดูวิวสวยโอ้คุณบอกผู้ทับเบิกบ่
พูดทับเบิก
ในพุทธเบิกนะ
คุณเด็กมองเจดีย์คุณ
นั่นเอง
โอ้
เขา
มันเจดีย์
มองที่เขาขึ้นไปตะกี้เห็นนะคุณนะเป็นหมู่บ้านพูน
เจดีย์พุทธเบิกเดี๋ยวซูมให้เบิ่งสิเห็นบ่
ตาม มันไงมาใส่คนข้างหลัง
มาดูยิ่งว่ามันยืนดูไปเดิน เดี๋ยวทางนี้มา
ซูมบ่ได้ กล้องก็ได้ อันนี้เป็น
ตามมาแล้ว
แม่นหมู่บ้านที่เราผ่านมาบ่หรือว่าบ่แม่น
เอามาคุณดิลูกมาให้เขานั่นดิ
โอ้
ตามมาเร็ว
ให้เบิ่งวิวใกล้ๆ เที่ยวมาดูได้ยินแต่ เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะขึ้นชื่อลือซ่าว่า ภูเขาหินร่องกล้า นักท่องเที่ยวมาหลายเนาะก็ได้มาสัมผัสด้วยหูด้วยตาของตัวเองเนาะ โอ้เป็นหมู่บ้านจักเป็นหมู่บ้านหยังนี้เพิ่นเนาะ บ่ได้ถาม เดี๋ยวถ่ายรอบๆให้เบิ่ง ก็สิมีหลายจุดอยู่ที่เพิ่นสิพาไปเนาะแต่ว่า เดี๋ยวรอติดตามเนาะพี่น้อง ที่ติดตามลุงพรมาตามเส้นทางเนาะ
คนละหมู่บ้านว่าที่อันเดียวเห็นน้อยๆต้นตาที่น้อยเดียวเห็นน้อย
จังว่าจังบ้านใดแน่ หนาวเย็นจ้อยจ้อยเนาะ โซเฟอร์เพิ่นว่า ความหนาวเย็นนี่สิลดลงประมาณถึง0 องศาเกียบลบ นะบางปีเนาะปีนี้ หากก็ลงฮอด11 องศาเนาะยังบ่ทันได้ถึง ศูนย์เท่าแต่ว่าส่วนมากสิอยู่7อยู่8 องศาเพิ่นว่า สำหรับพี่น้องท่านใดที่สิขึ้นมาเนาะก็ ให้เตรียม แมทเนาะเตรียมแมทใส่มาสำหรับผู้ที่นั่งด้านหลังเนาะอยู่ด้านหลังรถ เตรียมแมทเตรียมมีผ้าคลุมเนาะคล้ายๆเสื้อผ้ากันฝนนั่นล่ะเพิ่นเอาคลุมกันฝุ่น มีให้เช่าผืนละ20 บาทเนาะพี่น้องท่านใดมากก็ ต้องเตรียมถ้าบ่เตรียมก็กินฝุ่นเพราะว่ามีทางช่วงหนึ่งเป็นหินเป็นฝุ่นเนาะรถแล่น ตลอดระยะเวลาก็เลยเป็นฝุ่นคุ้งกันอย่างหนักเลย กันไปเบิ่ง โนนสูงๆอันก็เป็นจังไดเนาะ เอาขึ้นรถบ่
ไปนั่งข้างใน รถมันเบิดแล้วบอก
วันนี้สิไปอีกจุดหนึ่งเนาะคนที่พาไปใส่กับบ่รู้ มื้อนี้จุดนี้ซ้ำนี่เนาะ
มันหลายจะถ่ายกับไปก็เห็น
ไปเบิ่งก่อนว่า คนหลายครับ
มันเสาร์อาทิตย์
จนหญ้าตายเนาะ คนเหยียบอยู่ตลอดเวลาอะไร ฟ้าสางที่ภูลมโล อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
เรายังไม่มี
ตรงนี้เพิ่น เอิ้นว่าภูลมโลเนาะตรงจุดนี้
พูน ดอกนางพญาเสือโคร่ง
ซึ่งลุงพรคิดว่าก็อาจจะเป็นเขตอุทยานเดียวกันกับภูเขาหินร่องกล้านะครับ
สีชมพูเต็มไปหมด พญาเสือโคร่ง
เจ้าไปอยู่คนไทย
ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะซึ่ง อยู่บนภูเขาหินร่องกล้าเนาะ ก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาหลายนะครับเพราะว่าตรงนี้ มีต้นดอกพญาเสือโคร่ง หลายกำลังออกดอกเต็มต้นเนาะพี่น้องเนาะ บริเวณตรงนี้ก็ ประมาณหลายไร่อยู่เนาะ ประมาณ9 ไร่ 10 ไร่สิได้บ่ ก็มีเป็นระยะเนาะหลายอยู่แต่ว่า ตรงนี้รู้สึกว่าสิหลายกว่าหมู่สิหลายต้น ดอก พญาเสือโคร่ง ก็ประมาณนี้เนาะจุดนี้ เดี๋ยวไปดูป้าย
ก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตาม
แรง 2551/3
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ซอยลุงพรทำเนี่ยนะครับผม
ก็มีรถขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ขึ้นมาเรื่อยลงไปเรื่อย อากาศก็หนาวคือเก่าล่ะแถวนี้ก็ได้